สระเอออยู่ ข้าวข้าวสระ
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายพี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับ
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
การคูณทำได้อยู่ ไป เล่น
ตรฐานนะ
ประ
ประ
มาตรา
มาตรฐาน อะไรนะ มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรัง
มันดื้อมันรั้น
มันดื้อมัน จะเอา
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 จะเอาจะเอา
ตาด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 า
จะเอาจะเอา
จะเอา
จะ
เอา
จะเอา
จะเอาวัดคำ
จะเอา
เอา
จะ
จะเอา
อืม
เอา
จะเอา
อืม
จะเอา
เกมตามหาครับ เจให้มีมา
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ
สติมาสุขาเมคติผู้มีสติย่อมมีความสุขนะครับ
อาเสวนาจะพลานัง การไม่คบคนพาลเป็นมงคลชีวิต
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพกลุ่มเกษตรกรประท้วงป่าไข่ใส่อาคารรัฐสภาสหภาพยุโรปในกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมที่จะมีการประชุมสุดยอดในวันนี้เพื่อเรียกร้องให้หามาตรการช่วยเหลือภาษีต้นทุนด้านการเกษตรที่สูงเกินไปและผลกระทบจากสินค้านำเข้าราคาถูกครับ
โดยกลุ่มผู้ประท้วงค่ะยังได้มีการนำรถแทรกเตอร์นะคะ 1,000 คันปิดเส้นทางค่ะที่จะมุ่งหน้าไปยังกรุงบรัสเซลส์ด้วยลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัจจวาจานั้นเป็นรากฐานของการทำงาน หรือการดำรงชีวิตที่ดีที่งามที่มีความก้าวหน้า มีความสำเร็จ สัจเป็นการตั้งใจ ตั้งจิตใจ วาจาเป็นคำพูดออกมา แสดงถึงคำพูดนั้นต้องออกมาจากใจ คือเป็นการตั้งใจที่จะทำอะไรเพื่อความสำเร็จในงานนั้น พระราชดำรัส
ขอพระบาทสมเด็จ R R R แน่